วันนี้วันที่ 26 ธันวาคมนะครับ อันนี้เป็น อาชีวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อาชีวะนคร
ชื่อเต็มๆว่า
วิทยาลัยอาชีวศึกษา Nakhon Pathom
ในตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัด Nakhon Pathom ก็เขาก็จะแต่งร้านนะครับ คือที่นี่เขาก็ขายเค้กอะไรอย่างนี้เป็นฝีมือของ นักศึกษา เป็นฝีมือของนักเรียนนักศึกษาใช่ไหม แล้วก็เป็นแผนกอะไรครับคหกรรม
แผนกทั้งโรงเรียนค่ะ
อ๋อทั้งโรงเรียนมาช่วยกันคนที่อาสาสมัครเข้ามาช่วยทำและได้ส่วนแบ่งอะไรไหมครับ
ช่วยอันนี้ช่วย
เงินเข้าสถานศึกษา นี่นะครับก็เป็น ที่ขายขนม เค้กขนมปัง คุกกี้เบเกอรี่อาชีวะ สร้างชาติเค้กสร้างรายได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็อันนี้ก็จะเป็นป้ายเปิดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมนะครับไปถึง วันที่ 31 ธันวาคม 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่ง อันนี้เดี๋ยวมาดูรายการของเค้กนะครับใครผ่าน Nakhon Pathom ก็มาซื้อได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะช้าๆนิดนึงดูนะครับ มาได้เลยแต่อย่าเลยวันที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่าพอเลยปุ๊บก็เขาก็จะไม่ปิดทันทีนะครับเขาก็จะปิดการขายทันที นี่นะนี่นะ ก็ลูกค้าก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมต้องอุดหนุน1 ปอนด์ก่อนเพราะว่าไปกินกันแค่3คนยังไม่กินเยอะนะครับเดี๋ยวอร่อยก็มาซื้อใหม่อีก ก็ตรงนี้ก็เขาก็จะให้จอดรถได้เป็นพิเศษ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับซอย6นะครับซอย6ในเมือง Nakhon Pathom เนี่ยนะก่อนเข้าเมืองประมาณเกือบ1 กิโลนะครับอันนี้ ก็ตรงนี้เป็นสหกรณ์ของ วิทยาลัยอาชีวศึกษา Nakhon Pathom นะครับ นี่ จะมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักอย่างนี้ มาซื้อขนมกันเถอะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่ารักดีนะครับอันนี้ เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ดูเพลินใจก็ชอบอยู่เหมือนกันแปลกดี ให้ดูบรรยากาศนะครับ อยากพูดอะไรได้นะครับที่ไปออก YouTube ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้กล่องละ180
180อร่อยไหมก็ต้องตอบว่าอร่อยอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> มีใครอยากพูดอะไรเชิญได้นะครับ แล้วน้องมาขายกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขายตั้งแต่ปีหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ปี
ปวสหนึ่ง4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้ว
ค่ะ
ที่ขายดีสุดคืออะไร
ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตหมายถึงเป็นช็อกโกแลตทั้งก้อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวแป้งข้างในก็เป็นช็อกโกแลตค่ะ
อันนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้นะแล้วราคาปอนด์ละเท่าไหร่
ปีนี้จะ
เริ่มต้นที่1 ปอนด์ใช่ไหม
เริ่มต้นที่1 ปอนด์
เริ่มต้นที่1 ปอนด์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับอ๋อนี่นะ
ปีนี้จะราคา200 บาทค่ะต่อ
1 ปอนด์200 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามากสุดกี่ปอนด์ครับ
มากสุด5 ปอนด์ค่ะ สั่งได้
อ๋อต้องสั่งนะแล้วก็รอนานไหม
ใช่ ต้องสั่งไว้ข้ามวันนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบ5 ปอนด์ถ้าเกิด3 ปอนด์นี่จะมีทุกวันค่ะ
อ๋อข้ามวัน ครับแล้ว ถ้าเขาแบบจองไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวอยู่ต่างจังหวัดจะผ่านมาซื้อได้ไหม
ได้ค่ะเขียนใบจองไว้
โอนเงินมาก่อน
อ๋อ ถ้าเกิดเป็น
มีไหมมีระบบอย่างนี้ไหมแบบโอนเงินเข้าได้นะครับเอาไม่มีคือต้องมาตรงนี้เท่านั้น
ไม่มีไม่มี ใช่ค่ะ
โทรไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ต้องเจ้าตัวหรือให้ใครมา
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ค่อยนัดวันมารับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเอาเยอะ
ค่ะ
เคยขายได้เยอะๆสุดนี่เท่าไหร่ครับคนหนึ่งมาซื้อกี่ก้อนครับ
คนหนึ่งเหรอคะ ถ้าเยอะสุด
มาซื้อ
มี20 ปอนด์ก็มีนะคะ
20 ปอนด์
บางทีซื้อไปเป็นของฝากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อไปเลี้ยงฉลองไปพวกเนี้ยนะ
ค่ะ
ครึ่งปอนด์ไม่มี
ไม่มีค่ะ
เพราะว่ามันเล็กไป
ใช่
ไม่มีตัดแบ่งชิ้นไม่มี
ไม่มีค่ะ
ครับ
กลับเองนะ ไม่ต้องไม่ต้องกูนั้นเป็นเครื่องลงตลาด กูมารับ
ก็เตรียมต้อนรับสวัสดีปีใหม่ 2558 นะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่ามาจากกรุงเทพนะเส้นที่ผมชี้เนี่ยเข้าเมือง Nakhon Pathom จากทิศทางนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะคือมาเรื่อยๆเนี่ยอาชีวะเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับที่รถวิ่งนะครับแล้วก็ด้านนู้นเนี่ยตรงไปอีกไม่ถึงประมาณสัก600 เมตรและหรือ500 เมตรเนี่ยก็จะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์เข้าเมืองนะครับตอนนี้อาชีวะจะอยู่ตรงข้ามตรงนี้โรงเรียนอนุบาลซอย5เป็นโรงเรียนประถมนะครับโรงเรียนอนุบาลแล้วก็ประถมถ้าด้านเนี่ยจะมีเปิด cake นี่โอ้หลายเมตรมากเลยนะครับก็ตอนนี้มาเจอน้องเป็นตัวแทนนะ ก็เชิญน้องชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อลิสาภูผาทองค่ะชื่อ
เป็นคนจังหวัด
ค่ะเป็นคนจังหวัด Nakhon Pathom ค่ะ
เรียนอยู่อะไรครับ
เรียนอยู่ที่แผนกการจัดการโลจิสติกส์ค่ะวิทยาลัยอาชีวศึกษา Nakhon Pathom
ตอนนี้พี่ทำช่องรายการ YouTube นะก็มันก็ลิงก์ไปทั่วโลกแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีญี่ปุ่นเขาก็จัดอันดับแล้วก็คนไทยก็ดูพี่มีแฟนคลับตอนนี้ประมาณเกือบ 3,000 ตอนนี้อยากทราบว่าที่มาที่ไปของร้านเบเกอรี่ของอาชีวะนี่เกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
ค่ะ ค่ะก็นะคะจากที่ทราบมานะคะก็
ครับ
ร้านนี้นะคะเกิดขึ้นเพราะว่าด้วยความที่วิทยาลัยของเรานะคะ อยากให้นักเรียนนักศึกษานะคะ
ครับ
ได้มีรายได้ระหว่างเรียนนะคะ แล้วก็ที่ทำเค้กขึ้นเนี่ยเพราะเห็นว่าเรานะคะมีฝีมือ
ครับ
นะคะเป็นนักศึกษาแผนกอาหารโภชนาการนะคะ ก็คือจะมีฝีมือนะคะ
ครับ
ด้านการทำเบเกอรี่อยู่แล้ว ด้วยการที่ไปประกวดนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้รับรางวัลมานะคะ ก็ทำมานานแล้วค่ะ ก็เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้วนะคะ
ครับ
ก็ทุกปีนะคะก็จะมีการร่วมมือร่วมใจกันนะคะของ
ครับ
นักศึกษาทางวิทยาลัยนะคะ ทุกแผนกค่ะ แต่ละแผนกนะคะ ก็จะแบ่งการทำงานกันค่ะซึ่งเราจะเป็นการร่วมมือกันนะคะ
อืม
ของทุกแผนกในวิทยาลัยก็นอกจากจะสร้างรายได้ระหว่างเรียนนะคะ สร้างรายได้ให้กับวิทยาลัยแล้ว แล้วก็ยังสร้างความสามัคคีให้กับวิทยาลัยของเราด้วยค่ะทางคณะครูอาจารย์นะคะจนถึงนักเรียนนักศึกษาค่ะ
ครับแล้วคือลูกค้าเยอะไหมในแต่ละปี
แต่ละปีเยอะ
การตอบรับดีไหม
ค่ะการตอบรับดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่แต่ละปีนะคะ
ดีมาก
เพราะว่าก็ด้วยความที่เราทำมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ ก็หลายปีแล้วนะคะ ร่วม 20 ปี
โอ
ลูก้ค้าที่มีนะคะ ก็จะมีทั้งขาจรนะคะ แล้วก็จะมีทั้งประจำค่ะก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะน่ารักมากนะคะ
ครับ
ก็จะซื้อเยอะค่ะ บางท่านก็จะซื้อเป็น 10 ก้อนนะคะแล้วก็บางท่านก็ซื้อเป็นแบบแล้วแต่ท่านนะคะ
อืม
บางท่านก็อาจจะซื้อเป็นปอนด์เดียว2 ปอนด์เงี้ยค่ะ
ครับ พี่ก็บ้านพี่ก็ลูกค้าประจำแหละครับ
ค่ะ
อร่อยมาซื้อทุกทีแหละครับ
ค่ะ
มีบางปีลืมนะไปทำงานลืมพอจะกลับมาซื้ออ้าวปิดไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าใครอยากกินนะต้องมาให้ตรงเวลานะ
ค่ะ
แล้วถ้านอกเหนือจากงานเนี่ยมาสั่งให้ทำเนี่ยทำไหม
ทำได้ค่ะทำได้
อ๋อก็คือเขาก็จะมีแผนกคหกรรมแผนกอะไรใช่ไหม่
ใช ค่ะ
ก็รับจัดงานรับแบบพูดง่ายๆสั่งทำ
ทำ cake สั่งทำได้ค่ะ
ก็เป็นรายได้พิเศษไป
ใช่ค่ะ ก็ทั้งเข้าแผนกด้วยเข้าของให้นักศึกษาหลักๆวิทยาลัยของเรานะคะที่ให้ทำ
อืม
cake ปีใหม่เนี่ยเพราะว่าอยากหารายได้ให้กับนักเรียนนักศึกษานะคะอย่างน้อยก็จะได้แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะคะ
ครับ ครับ แล้วนอกจาก cake นี่สมมุติว่าไม่ใช่ช่วงเทศกาลปีใหม่นะ เป็นช่วงแบบทั้งปีเลย
ค่ะ
สมมุติเขาจัดงานอะไรหน่วยงานราชการเอกชนหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
เป็น ทุกประเภทเลยไหมอาหารหรือขนมทุกอย่างเลยไหมที่แบบจะมาสั่งได้เนี่ย
สั่งได้ค่ะส่วน
ต้องมาติดต่ออาจารย์
ใช่ค่ะก็ติดต่ออาจารย์
เข้าที่คณะอะไร ภาควิชาคหกรรม
คณะ ภาควิชาคหกรรมค่ะเป็นอาหารและโภชนาการ
ก็คือเดินเข้ามาถามได้เลย
ได้เลยค่ะถ้าเกิดอยากจะติดต่อนะคะให้ไปออกงานนะคะหรือว่าจะทำเป็นอาหารหรือว่าขนมนะคะวิทยาลัยของเราก็ยินดีรับค่ะ
อ่า อ่า ครับ รายละเอียดก็ค่อยมาติด
ใช่ค่ะรายละเอียดก็สอบถามได้นะคะกับที่วิทยาลัยของเราค่ะ
สอบถามเอาเอง ซึ่งก็มีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีค่ะก็ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นสั่งทำเค้กค่ะแล้วก็จะมาจัดงานอย่างเงี้ยค่ะก็จะสั่งเค้กของวิทยาลัยของเรานะคะไปเป็นเค้กงานแต่งค่ะเป็นงานแต่งวันเกิดซึ่งปกติระหว่างปีเงี้ยก็จะมี
อ่า ครับ อืม
มาภาควิชาอาหารและโภชนาการนะคะก็จะรับทำนะคะ
ครับ ครับ
ทำเค้กอยู่แล้วทำเบเกอรี่อยู่แล้วค่ะก็
อ่า
บางทีก็ถ้าเกิดมีการสั่งอยากได้เค้กวันเกิดก็สามารถสั่งทำได้เหมือนกันค่ะ
อืม แล้วไม่ทราบว่าลูกค้า ทั้งนอกเวลาเวลาเดือนอื่นๆอะไรเงี้ยที่แบบที่ทาง อาชีวะเนี่ยนะ Nakhon Pathom เนี่ยนะรับทำเนี่ยคือเขาต้องมารับของไปเองใช่ไหมหรือว่าเราไปส่งให้เขาด้วยหรือสมมติเขาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่ใช่
ค่ะ ใช่
Nakhon Pathom เนี่ยไปไหม
อันนี้ถ้าเกิดเป็นปริมาณมากๆอาจก็มีอาจจะไปนะคะแต่
อ่า นี่อยู่เรียนปีเรียนอยู่ระดับไหนละ
ปวส1ค่ะ
เรียนมากี่ปีแล้วครับ
เรียนมา4 ปีตอนแรกเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะแล้วก็มาเรียนโลจิสติกส์ค่ะ
อืม อืม แล้วเมื่อกี้พี่ถามน้องบางคนบอกว่าตรงเนี้ยมาช่วยกันหลายคณะหลายภาควิชา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือเหมือนแบบอาสาสมัครมาใช่ไหม
อันนี้ค่ะเป็นความร่วมมือของทุกแผนกค่ะอย่าง
อ่า แล้วได้เบี้ยเลี้ยงอะไรบ้างป่ะครับมีบ้าง
ได้ค่ะก็จะมีค่ะเพราะว่าเราต้องการให้ได้
ได้เป็นรายวันหรือรายยังไง
เป็นรายวันค่ะ
ได้เยอะไหมเปิดเผยได้ไหม
ก็อันนี้จะเป็น ก็ไม่ได้มากแต่ว่าจะเน้นที่ความสามัคคีของวิทยาลัยมากกว่าค่ะ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปธุระต่อ
ค่ะ
จะฝากอะไรต่อท่านผู้ชมทั้งหลายทั่วประเทศ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะก็นะคะวิทยาลัยอาชีวศึกษา Nakhon Pathom ของเรานะคะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ลูกค้าทุกท่านนะคะจะมาซื้อนะคะเค้กแล้วก็คุกกี้ของวิทยาลัยของเรานะคะไม่ว่าตอนนี้นะคะจะดูจากมุมไหนนะคะก็สามารถนะคะมาซื้อเค้กของเราได้ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เราจะจัดในช่วงนี้ของทุกปีนะคะเป็นชื่อว่าสัปดาห์เค้กปีใหม่นะคะแล้วก็เค้กทุกชิ้นนะคะผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของเรานะคะทำจากใจค่ะและมั่นใจได้ว่าวัตถุดิบของเรานะคะจะดีแล้วก็นะคะถ้าเกิดสนใจนะคะก็สามารถมาซื้อได้นะคะที่หน้าร้านของวิทยาลัยอาชีวศึกษา Nakhon Pathom ของเราค่ะ
ครับรสชาติ ที่ฟังลูกค้าหน้าเก่าๆหน้าใหม่ๆเขาพูดเป็นคำเดียวกันว่าไง
ค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยซึ่งผมยืนยันนะอร่อยจริงๆเพราะว่าก็เป็นลูกค้าอยู่ทุกปีขอบใจมากนะครับน้องอะไรนะครับ
ค่ะ น้องลิสาค่ะ
ริสาครับที่ขอบใจมากครับสวัสดีครับโอเค
ค่ะ
นี่ผมก็ซื้อก้อนนี้ประเดิมด้วย1 ปอนด์ก่อนเดี๋ยว บางครั้งก็เคยบางปีก็มาซื้อเบิ้ลก็มี ปีไหนอยากกินเค้กเยอะจะมาบ่อย <laughs> มีอยู่ปีหนึ่งมาแล้วลืมทำงานลืมมาไม่ทันพอจะมาซื้อปิดไปแล้ว เปิดทั้งหมดกี่วันนะ กี่วันนับยัง
ตั้งแต่วันที่ 23 ตอนบ่ายอะค่ะ
น้องถ่ายที่ไหน
แค่จับอย่างเดียวใช่ปะ
จับอย่างเดียว อุดหนุนหนึ่งก้อนครับ เขาเรียกว่าอะไรเป็นก้อนใช่ไหม หนึ่งปอนด์
เป็น1 ปอนด์ 1 ชิ้นค่ะ
หนึ่งชิ้น เรียกเป็นชิ้น ถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น piece ใช่ไหม piece ชิ้น piece แปลว่าชิ้น ดูหน้าตารู้อร่อย <laughs> หน้าตายิ้มแย้ม <laughs>